สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มาหาแนวทางไปฝากท่านผู้ชมอีกครับ แนวทางมื้อนี้ก็คือมาหาคุณแม่กบครับ แม่กบเพิ่นก็ฝันดีมาตลอดครับท่านผู้ชมครับ อ่าเลขของแม่กบนี่เข้ามาสองงวดเลยเด้อครับท่านผู้ชมอ่าแต่ท่านผู้ชมได้เบิ่งไอ้คลิปที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมไป อ่า สองงวดนะครับ เลขของแม่แม่กบครับ ในงวดที่ผ่านมาแม่กบเพิ่นก็ฝันว่า อ่าปิงมากัดขาครับท่านผู้ชมครับสองขาเนาะ อ่าปิงเพิ่นก็ตีเป็นห้าเออตีปิงปิงเพิ่นก็ตีเป็นเลขแปดครับขาเพิ่นตีก็เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมเลขก็เข้าห้าแปดตรงๆเลยครับสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเรามาฟังความฝันของแม่กบพร้อมกันเนาะครับว่าคุณแม่เพิ่นฝันได้เลขตัวใดครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของแม่กบแล้วครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ บ้านของแม่กบกับบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่กบเพิ่นก็อยู่หลังบ้านพุ่นครับเดี๋ยวเราไปฟังความฝันของคุณแม่นำกันครับ ครับแม่
จ้า
ครับ โอ้แม่คือฝันแม่นแท้
จ้า
อ่าสองงวดแล้วเนาะครับ
จ้า
ที่แม่ฝันว่า อ่า
ปิ้ง
ไอ้ปิ้งกัดขา
จ้า
งวดเมื่อกี้เนาะ
จ้า
ครับ แม่ก็ตีให้ห้าแปดเนาะครับ
จ้า
ปิ้งกับแปดขากับห้าเนาะ
จ้า
ครับแต่ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้เบิ่งคลิปอยู่เพิ่นก็สิ มีโชคนำแม่เนาะ
จ้า
ครับ ไอ้แม่ได้บ่ได้งวดที่ผ่านมา
ได้อยู่
ครับ
<laughs>
อ๋อได้อยู่
จ้า
ความฝันเจ้าของเนาะ
จ้า
ฝันก็จำแม่นเนาะที่แม่บอกว่าแม่จำแม่นเลยเนาะงวดที่ผ่านมาว่าฝันนะครับ
จ้า จ้า ฝันว่าปิ้งกัดขาสองข้าง
ครับ
ก็ว่าแป้ ก็ได้ ว่าสองแปดห้าสามแปดห้านี่ล่ะ
ครับ
สองขุมนี่ล่ะให้ตัดเอาสองโต้
ครับ ครับ
<laughs> ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
มันก็ ครับ มันก็เข้าตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับอ่ะเดี๋ยวงวดนี้แม่ก็ฝันแล้วบ่ครับ
จ้าฝันแล้วจ้า
อืมครับครับ
ฝันเห็นยายาในบ้านเจ้าของนี่ล่ะใต้จ้า
อืมครับครับ ไอ้ฝันจั่งใดแม่ลองเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่
ก็ว่า
เว้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้ครับ ที่ว่าฝันลักษณะแบบใด
ฝันว่าแล้วใต้ใต้แล้วก็เอามานี่ไว้ในบ้านหลังนี้ล่ะจ้า
ครับ
ก็ได้จุดธูปจุดหยังไหว้ไหว้ย่า
ครับ
อันนี้ก็ว่าคันว่าฝันเห็นคนใต้ก็ต้องว่ามีศูนย์แล้วก็สิว่า
ครับ
เก้าเก้า เก้าสี่ศูนย์หรือ สี่ศูนย์เก้านี่ล่ะคันเลขสองโต้ก็สี่ศูนย์เก้าศูนย์แค่นี้ล่ะจ้ะ
โอ้ก็แค่แค่สามหาง
จ้าแค่นี้ล่ะ
อืม เก้าสี่ศูนย์
จ้า
แล้วก็สี่ศูนย์
จ้า
แล้วก็เก้าศูนย์เนาะ
จ้ามีแค่นั้นล่ะจ้า
ครับ
เขาบ่เข้าก็บ่ได้ฮู้ล่ะเด้อจ้ะ <laughs> อย่าอย่าว่ากันได
อืม ก็อย่าว่ากันเนาะแม่เนาะ ครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามเนี่ยเนี่ยถ้าเข้า
<laughs> จ้า
ครับสองก็คือเข้ามาสองงวดแล้วเนาะแม่
จ้า
ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งแม่อยู่เนาะ
จ้า
ครับ คุณแม่กบครับ
จ้า
ก็คือความฝันของคุณแม่คือว่า ฝันเห็นไอ้ย่าบ่แม่
ย่าย่าย่าในบ้านนี่ล่ะจ้ะ
ไอ้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เสียแล้วจ้ะ
แล้วก็มาฝันเห็นเพิ่นอีก
จ้า
ว่าเพิ่นมาตายอยู่ในบ้านนี่
จ้า
เอาศพมาไว้ไว้บ้านบ้านนี้เนาะ
จ้า
อืมก็จุดธูปบอกอย่าได้จุดคือจัดงานศพอยู่นี่บ่แม่
จ้า
พูดง่ายๆคือว่าเอาศพมาไว้บ้านหลังนี้ก็จุดแล้วก็
จ้า
อ่าเฮ็ดพิธีทางศาสนาเนาะ
จ้า
ตรงนี้เลย
จ้า
หรือว่ามันเกี่ยวกับบ้านเลขที่นำบ่แม่
จ้าก็คันบ้านเลขที่ก็หนึ่งหนึ่งห้าที่จ้ะ
หนึ่งหนึ่งห้า
บ้านเลขที่จ้า
อืมกับก็มีมีสี่หางเนาะเพิ่มเติมคือหนึ่งหนึ่งห้า
จ้า จ้า
อืมคุณแม่ก็ฝัน รอบนี้ฝันเห็นคนตาย
จ้าฝันเห็นคนตายจ้ะ
คนแก่ ไอ้ไอ้ย่านี่เป็นเป็นแม่ของแม่บ่หรือว่า
แม่ทั้งทั้งแฟน แฟน
อ๋อ
ตานี่ล่ะแฟนตา
ครับครับ อืม
แฟนของสันนี่ล่ะ
ครับครับ
<laughs>
อ่าแม่ แม่ฝันเห็นเพิ่นนี่ คือเป็นครั้งแรกบ่หรือว่าเคยฝันเห็นเพิ่นมา
เคยฝันเห็นอยู่จ้ะก็ออกประจำในอายุเราก็ออกประจำนี่ล่ะกำลังฝันเห็น
ครับครับอ๋อเออลืมลืมถามอายุเราอายุเราจักปีแม่
แปดสิบแปดจ้ะ
แปดแปด
จ้ะ
แปดสิบแปดเนาะ
จ้ะคือสองสองสี่เจ็ดสามพศ
พพศพศเกิดของคนตาย
จ้ะสองสี่
สองสี่เจ็ดสาม
จ้ะ
อืมหรือว่าสิมาอีกบ่แม่
ก็บ่ฮู้แหล้ว
ครับ มันมันเลขที่เฮาตีนี่มันก็มีมีตัวเลขให้เห็น
จ้ะ
ครับก็คืออายุแปดสิบแปด
จ้ะ
อ่าพศเกิดก็คือสองสี่
เจ็ดสาม
สองสี่เจ็ดสามกับแปดสิบแปดปีเนาะที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็คือเพิ่นเสียไปโดนแล้วบ่แม่
เสียได้สี่สี่ปีกว่าแล้วจ้ะ
สี่ปีแล้ว
จ้ะ
โอ้แล้วก็มาฝันเพิ่นเห็นเพิ่นอีก
จ้ะ
หรือว่าเราสิมาให้โชคแม่บ่
บ่ฮู้แล้วจ้ะ
ครับ
ก็ตายได้สี่ปีก็ก็สี่ศูนย์ก็กลับไปเห็นคนตายนั่น
ครับแม่นถ้าถ้าตีตัวเลขเนาะ
ค่ะ จ้า
ก็ตีแบบง่ายๆตีแบบบ้านเฮา
<laughs> จ้า จ้า
ครับสี่ศูนย์เก้าศูนย์
จ้า
ครับแล้วก็เก้าสี่ศูนย์
แค่นั้นล่ะ จ้ามีแค่นั้นล่ะจ้า
ครับ ครับ
<laughs>
งวดของวันที่สองเนาะแม่เนาะสองสองพฤษภาคมหกห้า
จ้า จ้า
ครับก็ลอง
<laughs>
พิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
ฝันของแม่กบครับแล้วมื้อนี้แม่บ่ได้ไปใดดอก
บ่จ้าเลี้ยงหลานน้อย
เลี้ยงหลาน อ๋อเลี้ยงหลานน้อยอยู่นี่หลานก็เป็นตาฮักเนาะแม่เนาะ ครับ
นี่ล่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภเอามาเลี้ยงได้สี่สี่เดือนนี่สี่ห้าเดือนเข้ามานี่
อืม ครับครับ ก็ให้โชคให้ลาภตลอด
จ้า
แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นไอ้มีพญานาคอยู่หน้าบ้านพร้อมแม่บูชาตลอดบ่ครับ
บูชาจ้า
อืมก็คือบูชาพญานาคนำ
จ้า
อืมก็คือบริเวณบ้านแม่นี่แม่บอกว่าเป็นอิหยังก็เป็นคุ้มทรัพย์
ขุมทรัพย์ จ้า
ตั้งแต่มาอยู่ก็ให้โชคให้ลาภตลอดเนาะ
จ้า
ครับบ่ว่าเกี่ยวกับฝันหรือว่าตัวเลขที่แม่ได้มาก็เข้าตลอดเนาะที่แม่เคยเว้าสู่ผมฟังครับ
จ้า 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 ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่จ้า <laughs> ได้แต่ลอตเตอรี่
อื มแม่นแม่น ครับก็สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เนาะแม่แต่ถ้าท่านผู้ชมที่ซื้อสิซื้อทางอื่นก็บ่ว่ากันเนาะ
จ้า บ่ว่าจ้า
ครับแต่
เน้นให้ลอตเตอรี่เอาดีกว่า
ครับครับ ครับแต่สำหรับแม่กบนี่เพิ่นมักซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับไอ้งวดก่อนๆพุ่นเอ้ยงวดก่อนเนาะก็คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ล่ะแม่ก็ถูกตั้งเท่าไหร่ก็สามหมื่นบ่แม่ว่า
จ้า จ้า
ครับแล้วก็แม่เคยบอกให้สู่ผมฟังว่าถือมาเบิดทุกรางวัลแล้ว
จ้า
เหลือแต่รางวัล
ยังอยู่สามรางวัลบ่ทันถือจ้า
อ๋อยังยังอยู่สามรางวัล
จ้า
เหลือรางวัลที่หนึ่ง
จ้ารางวัลที่สามรางวัลที่สี่จ้า
อ๋อครับครับ
มีอยู่สามรางวัลจ้า
อืมครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับสำหรับความฝันนี้ครับความฝันนี้กับคุณแม่เพิ่นว่างวดนี้ฝันแปลกก็คือฝันเห็นแต่ผีคุณแม่ว่าแต่ความฝันไอ้ไอ้ที่ว่าแม่เว้าสู่ฟังนี่คือจำได้แม่นเนาะ
จ้า จ้า
ครับจำได้แม่นยำเลยแม่แม่กบเพิ่นว่าแล้วอายุอายุของแม่กบเท่าไหร่ครับปีนี้
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดครับเพราะว่าเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามอายุนำเนาะอายุคนฝันครับก็มีประมาณนี้สำหรับตัวเลขครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนครับมีเก้าสี่ศูนย์
จ้า
สี่สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ครับ
จ้า
แล้วก็อายุของคนตายคือแปดสิบแปดอ่าอ่าพศเกิดของอ่าคนตายก็คือ
สองสี่
สองสี่เจ็ดสามครับแล้วก็บ้านเลขที่ของคุณแม่เนาะ
จ้า หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้าครับกับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ลองอ่าพิจารณาเบิ่งครับถ้ามักตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นคุณแม่คุณแม่เพิ่นฝันแล้วก็ตีให้ครับก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับถ้าบ่มักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้ครับเพื่อตัวเลขมันมาครับครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณคุณแม่กบหลายๆครับ
จ้า
ครับ ที่มาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมได้ฟังอีกเที่ยหนึงครับถ้าเลขมางวดนี้ก็เป็นงวดที่สามครับท่านผู้ชมครับครับก็แม่แม่อวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่อะจักหน่อยหนึง
อุ้ยพ่อจะได้ละ
ให้เขามีโชคมีลาภเนาะ
ให้มีโชคมีลาภเด้อจ้าเอากันแม่นกะให้หาลอตเตอรี่เอาเด้อค่ะให้ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับ ครับครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งความฝันของแม่กบเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ แม่กบฝันว่าย่าตายในบ้านเนาะค่ะ แม่กบก็ตีเลขให้หางเดียวเลยก็คือเก้าสี่ศูนย์ แล้วเก้าศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์เนาะค่ะ ค่ะแม่กบก็บอกว่าอย่าลืมกลับเล่นนำเนาะค่ะเก้าสี่ศูนย์ก็อย่าลืมเก้าศูนย์สี่ถ้าเป็นสองโตก็คือเก้าศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะ ค่ะ ส่วนอายุของย่าที่ตายเนาะค่ะ ก็คือตอนที่เสียชีวิตก็คืออายุแปดสิบแปดปีเนาะค่ะ เกิดพศสองสี่เจ็ดสามเนาะค่ะ แล้วก็บ้านที่ว่าย่าตายเนาะค่ะ แล้วก็จัดงานศพในบ้านก็คือบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางความฝันของแม่กบเนาะค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาหกห้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแม่กบก็คือว่าฝันแม่นมาตลอดเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าห้าแปดตรงๆเนาะค่ะฝันว่าปิงกัดขาค่ะสำหรับสองพฤษภาหกห้ากับท่านผู้ชมกับพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะถ้ามักก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีหมานๆค่ะ